สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดยอดนิยม ยอดฮิตยอดนิยมครับ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดหนึ่งหรือว่า Mark Three สภาพเก่านอกนะพี่น้อง ช่วงล่างเต็ม ตัวเดินไฮเดต มีลายยักษ์ให้พร้อมเลย เครื่องเดิมปั๊มเดิมครับไฟฟ้าเต็ม เอวแน่น สีนี่ยังเดิมๆเลยนะพี่น้อง โอ้ roller นั้นหกลูกครับ carrier หนึ่ง สนใจมาดูได้ครับ นี่เปิด เน็ตเน็ตอยู่ที่ห้า เก้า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 นะครับ หรือว่าห้าแสน เก้าหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ข้อดีก็คือมีลายแยกให้พร้อมครับ เครื่องสวยมาก ช่วงล่างเต็ม ฟันยังเป็นฟันญี่ปุ่นอยู่เลยพี่น้อง อ่ะงานนี้เคลียริ่ง หญ้าเนเปียนะครับนะ ขูดออกเลย เพราะว่าขายวัวไปหมดแล้ว แอร์เย็น ไฟติดหมดนะครับพูดง่ายๆว่าคันนี้นี่ สดมากน้องสด เดี๋ยวทำงานเสร็จจะเปิดเครื่องให้ดูครับกับปั๊ม ว่ารอขนาดไหน ท่านใดที่ทำงานเอาไปงานก่อสร้างครับนะ มีไปปิ้งให้เลย ซื้อหอยแยกก็ใช้ได้ นะครับ อ่ะดึงไป ระบบเต็มนะครับเต่ากระต่ายได้หมด อือหือ เจอขี้เถ้าฝุ่นเลยพี่น้อง อือหือเดี๋ยวหลบก่อน เออ เต่ากระต่ายได้หมด จะใช้ระบบแยกก็ได้หมดครับ สี่ บี ดี หนึ่ง สี่สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ แปดสิบห้า พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ใบแท็กนั้น ห้าสิบ เซนครับ เดินไฮเดตปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี หกสาม Made in Japan ครับ ตอนนี้กำเนิดเกิดที่ แดนประดิษฐ์นะครับ อุ้งกีห้าฟันครับ เอ้รู้สึกว่ามันจะมัวมัวหน่อยพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นนะกล้องเนี่ย สงสัยไม่ได้เช็ดกล้อง อ่ะโดยดูดูโดยรวมนะครับดูโดยรวมรอบๆอ่ะ โอ้อาจจะย้อนแสงครับพี่น้องอ่ะเออดูมุมนี้ดีกว่า นี่ครับ ไฟท้ายก็ใช้ได้หมดนะ อืม สีอาจจะ คือสีที่ถ้าขัดเงาก็จะแวบนะครับนะแวบเลย ค่อยขูดไป ส่งได้หมดนะครับ ดูโดยรวม นี่ครับ นิ่มมาก นิ่งดีครับ เบาดี ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับ เปิดอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อรองได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง โอ้ฟังเสียงเครื่องครับนี่ เอาไปใช้ยาวเลย ใช้ยาวเลยครับ ดูช่วงล่างนะพี่น้อง นี่ครับ ดูโซ่ดิ ดูเฟรมครับ เรียเลย บูทไม่มีแตกครับสวยมาก รถอยู่บุรีรัมย์นะครับ เอา โชว์สเต็ปหน่อย ครับ หัวแยกมี นะครับ อ๋อสายแยกชุดไปปิ้งนะหมายถึงว่าเราไปซื้อหัวแยกก็ใช้ได้ครับ ซื้อสายแยกเก่านอกก็ใช้ได้ เอาขุดแล้ว โอ้จะฝังครับนะขุดฝัง ฝังรากหญ้า อ่า สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง สดจริงๆพี่น้อง เท่าที่ดูมาในคันนี้นี่หล่อมาก นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องกับปั๊มนะครับ ว่าเป็นยังไง เอาไปก็ใช้นี่ ใช้ยาวๆเลย ช่วงล่างในสามปีสบายๆครับ เปิดแล้วเปิด ให้ดูเลย เป็นเป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้ดีครับนะ รถคุณภาพอีกค่ายหนึ่ง เครื่องยนต์ก็อีซูซุครับพี่น้อง ซี บี ดี หนึ่ง ได้หมดครับนะ ก็โดยรวมถือว่าสภาพนี่ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ฝังรากหญ้าครับตามรากหญ้าเข้าไป สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ใจมาร์คทรีเก่านอกก็สอบถามได้ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับเฟรม กิ๊กเลย เป็นโซ่ญี่ปุ่นแท้ครับ อ่ะ สมบูรณ์แบบครับ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูหน่อยเพราะว่าพี่น้องอาจจะเอ๊ะ ทำไม เครื่องยนต์ อยากจะดูเครื่องดูปั๊มหน่อย ตัวหนังสือญี่ปุ่น ยังอยู่เลยครับนะ เดี๋ยว ใบแท็กก็ยังหนาปึ๊กนะพี่น้อง เบาดีครับ เป็นที่รู้จักกันดีครับมาร์คทรี ติดที่ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาด สิบสอง ตันครึ่งนะครับ นี่ครับ ข้างใน เปรี้ยครับ นี่ครับชุด A ยังเดิมๆนะพี่น้อง ตรงหน้าปัด กิ๊กครับ เดี๋ยวไปดูปั๊มกับเครื่อง นี่ครับปั๊มนะ ลองดูเอาครับ เค สาม วี หกสาม ไฟฟ้าเต็มนะครับ เอากระต่ายใช้ได้ มันเก่านอกไม่มีผิดเลยพี่น้องเนี่ย ครับ เดี๋ยวไปเปิดเครื่องให้ดู อ่ะ โอเคนะ รอครับรอ ดูเครื่องยนต์นะครับ สี่ บี ดี หนึ่ง Made in Japan รอมากพี่น้องนี่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดูชุดแพรครับ นี่ครับชุดแพร โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเครื่องครับนะ แล้วก็ชุดแพรเนี่ยครับนี่ชุดอ่า ชุดแยกครับน้องชุดแยกเนี่ย นี่ตะแพรครับนะ สวยมากครับ สภาพสด เอาไปใช้ยาวเลย ข้างบนก็กิ๊กเลยครับนะ นี่ถังไฮดรอลิกถังเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ ปึ๊บ แล้วก็ชุดแพ สดกว่านี้ไม่มีแล้วพี่น้อง ได้ ไฟฟ้าเต็มได้อ่า เตากระต่าย เดี๋ยวผมจะเปิดตัว ตัวเช็คน้ำมันเครื่องให้ดูครับ นะครับ ไม่มีไอพี่น้องไม่มีไอ ดึงออกมาแล้วนะ เครื่องดีมากครับ เนี่ย นะครับ โอ้ โอเคครับชมต่อ ห้าแสน เก้าหมื่น เก้าพันเก้าสิบเก้าบาทครับ นี่ ดูชุดนะครับ มุมอาร์ม หล่อมาก นะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ